ขอมาพูดในเรื่องของเจ้าตัวเครื่องที่รักใช้ทำลอนผมนะคะ ก็จะเป็นเครื่องนี้เลยค่ะ เครื่อง Mira นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยที่เขามาเนี่ยเขาจะมาสองหัวค่ะสำหรับคนที่ผมเส้นเล็กมากๆ แล้วก็ต้องการลอนที่แบบแน่นๆลอนเล็กนะคะ ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันนี้ ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร นะ สามารถทำแบบนี้ได้เลยก็เปิดเครื่องแล้วก็ลอนได้เลย แต่รักเนี่ยชอบลอนใหญ่ที่ค่อนข้างที่จะมี volume นะคะ ดังนั้นรักจะใส่ตรงนี้เพิ่มไปก็จะเป็น ยี่สิบแปด มิลลิเมตร ค่ะทำยังไงง่ายมากเลยก็แค่ดึงจุกตรงนี้ออกนะคะ อย่างนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปค่ะ อย่างนี้ แล้วก็ปิดจุก ข้างบน แค่นี้เลยเราก็ได้ลอน ยี่สิบแปดมิลลิเมตร แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นลอนใหญ่ค่ะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มทำเลยนะคะ อ๋อสำหรับบอกนิดนึง พอดีตอนที่รักไปต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาเครื่องนี้ไปเลย คือมันสะดวกพกง่ายนะคะ เสียบเข้าไปเลยนะคะ ขั้นตอนการเปิดเราก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ นี่มันก็จะมีไฟกระพริบขึ้นมานะคะ ตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนาะ เพิ่มหรือลดก็กดตรงนี้นะคะ ปกติเนี่ยเราจะใช้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะ ตรงนี้เขาล็อกอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะ จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพิ่มไปหนึ่งร้อยแปดสิบแล้ว L เนี่ยคือ left ใช่ไหมคะ เราก็กด left นะ เวลาเราจะม้วนออกแบบนี้ เราก็กดด้านนี้เลย แต่ถ้าเราจะม้วนออกซ้ายม้วนออกตรงนี้นะคะ เราก็กดซ้ายเลย ในขณะเดียวกัน ถ้าเราต้องการม้วนผมเข้า เราก็แค่สลับด้านกัน ถ้าด้านนี้ด้านขวาใช่ปะเราก็มากดตรงนี้อ่ะแต่ถ้าต้องการม้วนเข้าด้านนี้ก็กดตรงนี้ข้างใน ก็ไม่งงเนาะ เพราะว่าถ้าจะม้วนออกก็กดข้างนอก ถ้าจะม้วนเข้าก็กดข้างใน เออ จบ คือเราจะบอกว่าตรงนี้ทำง่ายมากสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานในการทำผมเลยก็สามารถทำได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือไอ้เครื่องเนี้ยมันง่ายตรงที่ว่าเราสามารถดูทีวีหรือนู่นนี่นั่นได้ คือเราไม่ต้อง concentrate กับมันเยอะ ใช้เวลาไม่มากนะคะแบบเดียว อ่ะอย่างนี้นะคะทำการหวีผมก่อนเนาะให้แบบ ผมมันจะได้ไม่พันกันแล้วจะม้วนออกเนาะ เนี่ย ง่ายปะ ง่ายมากเลยอะแค่นี้เอง แล้วเราก็ดูทีวีอะไรได้ หรือว่าแบบบางทีรักทำไปแต่งหน้าไปด้วยนะ คือแบบมือข้างนี้ก็กดอย่างนี้ใช่ปะข้างนี้ก็แบบเขียนคิ้วอะไรเงี้ย ก็กดทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีอะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็หยุดเครื่องแล้วเราก็ เห็นปะ เนี่ยง่ายมาก ก็ทำช่อต่อไปทำแบบนี้เลยเรื่อยๆ